ผมจะสรุปให้ฟังแบบเร็วๆแล้วกันนะ
ครับ
Be fucking stupid เข้าแก้ว stack อันฉายมือไปหรือเปล่า
<laughs> ดู
ทำอะไรได้บ้างครับ
ทุกอย่างนะคะ
โอ้โห
เจ
แต่แล้วสวัสดีค่ะผู้หญิง
อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะฮะเข้าสู่ช่อง Grand B นะครับผมอยู่ผมแกรนนะฮะในรายการ Grand B Reaction ก็วันนี้นะฮะจะมา Reaction ตัวอย่างของหนังไทยนะฮะหนังไทยแล้วก็เป็นงานของผู้กำกับพี่เต๋อนวพลนะที่กระทำ How to ทิ้งนะฮะก็น่าจะรู้จักกันดีเนาะก็เรียกว่าหนังแกตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสมากๆเลยนะในโลกสื่อโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยหนังแกเป็นที่พูดถึงมากๆเลยนะฮะสำหรับหนังเรื่อง Fast and Feel Love นะฮะเร็วโหดเหมือนโกรธเธอ ตัวอย่างที่เราจะมา reaction กันวันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างเต็มแล้วนะครับเป็นตัวอย่างเต็มเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้ปล่อยเป็น teaser เป็นตัวอย่างแรกออกมาแล้วนะฮะตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างที่2เนาะซึ่งตัวอย่างแรกเนี่ยผมไม่ได้ทำ reaction นะเพราะว่าอดใจไม่ไหวรอไม่ไหวก็เลยกดเข้าไปดูเลยนะฮะตอนตัวอย่างแรกนะมันมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นด้วยความที่ว่ามันมีการใส่ฉากล้อเลียนจากหนังเรื่องต่างๆลงไปในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น แบทแมนนะ The Dark Knight ที่เป็นฉากเด็กคนนึงยืนถือหน้ากากอยู่อันนั้นมันก็ reference ไปถึงฉากที่โจ๊กเกอร์ถือหน้ากากแล้วก็ หนังเรื่องอะไร 4 Kings ด้วยนะตัวอย่างแรกที่ผมได้ดูมีผู้หญิงชนโว้ยอะไรเงี้ยแล้วก็ ด้วยความที่เป็นโลโก้เป็นอะไรเงี้ยมันก็สื่อถึงหนังของ Fast เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นการตีบวกความน่าสนใจของหนังเรื่องนี้มากขึ้นไปอีกนะอ่ะโอเคพูดพร่ำทำเพลงมาซะเยอะนะฮะไม่รอช้าดีกว่าเราไปเริ่ม reaction ดูตัวอย่างที่2ของ Fast and Furious หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าตัวอย่างเต็มก็ได้นะฮะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าตัวอย่างนี้จะเปิดเผยเนื้อหาอะไรมากขึ้นกว่าตัวอย่างแรกมากน้อยแค่ไหนนะฮะไป3 2 1ไป
ชีวิตผมแม่งหมกมุ่นอยู่กับการทำยังไงก็ได้ให้เร็วขึ้น 0.001 วินาที เพราะสำหรับ Sport Stacking ความเร็วระดับ millisec นี่แหละที่จะตัดสินว่าเราเป็นคนที่เร็วที่สุดในโลก ชีวิตด้านอื่นของผมมันก็เลยต้องเร็วไปด้วย ผมจะสรุปให้ฟังแบบเร็วๆแล้วกันนะ
ครับ
ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เธอพิเศษมาก ผมขอเธอเป็นแฟน เราคบกัน เธอเข้าใจผมเราย้ายมาอยู่ด้วยกันเธอดูแลผมเราเริ่มไม่พูดกัน
อีกอย่างหนึ่งนะผมชอบพี่ยาย่าผมก็เลยสนใจมาก
เธอทิ้งผม จบ
ฮะ อ่ะโอเคโอ้โห
Wait a minute.
โลโก้นี้
เวลาเล่าเร็วๆแบบเนี้ย I กลายเป็นคนชั่วเลย
อ๋อมีอีกมุมนึง
แต่ you รู้ไหม เพื่อให้ you เร็วขึ้น
เหรอ
I ต้องหยุด หยุดทุกอย่าง
ก้าวมาลดรถหน้าบ้านให้แม่หน่อย ไม่เป็นไร เล่นไปเราจัดการให้
ดู inner เล่นใหญ่มากเลยนะพี่ยาย่า
เจ๊เสียงปั๊มมันกวน เจ๊เพิ่งกด
นี่เธอวันเนี้ย
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ตั้งแต่เราย้ายมาอยู่ด้วยกัน
อ๋อมันก็เลยเป็นเหมือนปัญหาเหรอใช่ไหม
ก็เหมือนเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
โดนทิ้ง
เจ๊
อ่ะ โดนทิ้งใช่ไหม ต้องโดนทิ้งอยู่แล้วแหละ
น้ำหมดขวด
ทรงนี้
เสื้อผ้าก็ไม่อยู่
เออเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยว่าเขาจะ
อยู่ปิดเอง
คือด้วยความเป็นเนื้อเรื่องอ่ะมันเข้มข้นนะมันน่าสนใจว่าจะทำยัง
ยอมแล้ว เจอยากให้ทำอะไรเจพูดมาเลย
เราอยากมีลูกเธอทำได้ปะ
ไงต่อ แต่ว่าด้วยโทนหนังมันไม่มีความซีเรียสในเรื่องนั้นเลยอ่ะเออ
เชี่ย รู้สึกถึงดราม่ามัน dark ยิ่งกว่าจักรวาลDC
แต่ผม
เฮ้ย Don't be fucking stupid เข้าแก้ว stack อันขาดมือไปหรือเปล่า
<laughs> ดูโทน
เปล่า โอเคนะเล่นต่อได้ใช่ปะ
โทนน่าซีเรียสมากอ่ะ
You ต้องชนะ
ชนเว้ย
จนเว้ย
What the hell?
อันนี้โผล่อันนี้เห็นตั้งแต่ teaser แรกแหละ
วีไม่เร็วที่สุดในโลกแล้วอะ
โห
ซึ่งครั้งเนี้ยถ้าไม่มีคนช่วยคงไม่รอด
ชื่อเมทันค่ะ
ทำอะไรได้บ้างครับ
ทุกอย่างนะคะ
การเจ
The hell?
สุดท้ายเรื่องนี้สำคัญต่อชัยชนะของผมมาก
วันเดียว
และมีคนเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ผมได้ ผมเชื่อว่าแม่จะไม่ทำให้ผมผิดหวัง แม่ต้องไปทำบุญให้ผม
อืม ทำไมต้อง close up อย่างนั้นวะแม่ง
เออแม่ไปถ่ายชีวิตโคกระบือให้ตอนนี้เลยหลวงพ่อบอกช่วงนี้แกดวงตกแม่เลยรูปม้ามาให้กูแก้ชง
ตลกอ่ะ close up หน้าได้แบบตลกมากอ่ะ
There can be miracle when you believe.
What the hell?
วันเดียว
นี่แม่บ้านคนก่อนเหรอ แต่เธอรู้ใช่ไหมว่าตอนเนี้ยเขาจ้างฉัน
แฟนคนก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง
อะไรวะเนี่ย โอ้ยเอ้ย คือมันเป็นโทนที่มันไม่ได้มีความซีเรียสเลยอ่ะ เออ มันเต็มไปด้วยความตลกของซีนของฉากของหน้าตาความเป็น inner เลยเออผมตลกส่วนนั้นมากๆเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเนื้อเรื่องแบบนั้นอะที่ว่าโอ้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ได้อีกคนนึงจะต้องมีสมาธิกับกีฬาสแต็กตลอดเออคือในตัวเนื้อเรื่องมันเข้มข้นนะผมคิดว่า เขาคงจะทำให้ มันคงจะมีส่วนที่แบบฮาฮาตลกตลกอะไรเงี้ยอยู่ในตัวอย่างค่อนข้างเยอะแต่ผมเชื่อว่าพอไปในหนังแล้วว่า มันอาจจะมี ด้วยความที่ว่าผู้กำกับเขาคือพี่เต๋อเนาะผมเชื่อว่าในหนังมันจะต้องมีฉากที่แบบจริงจังมีโทนจริงจังอยู่ค่อนข้างมากนะผมคิดว่านะถึงตัวอย่างมันจะมีความเป็นแบบ comedy มากๆอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าในหนังเนี่ยโทนจริงจังซีเรียสก็น่าจะมีไม่มากก็น้อยนะเออเพราะว่า มันคือเนื้อเรื่องมันมาอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะเป็น comedy หมดได้อะผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมชอบฉากที่แบบเขาจะต้อง close up ไปที่หน้าของตัวละครเออไอที่แม่บ้านเมื่อกี้เออชอบมากเออมันทำให้แบบมันฮาเห็นการแสดงสีหน้าแสดงอารมณ์อะไรเงี้ยรู้สึกมันฮาแต่ผมว่าไอเรื่องของกิมมิคที่เขา ล้อหนังอะไรเงี้ยมันก็เป็นแค่กิมมิคเล็กๆน้อยๆนะผมคิดว่าพล็อตหลักๆของเรื่องก็คงจะเป็น ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาของชีวิตต้องจัดการไง น่าสนใจตรงนี้น่าสนใจตรงนี้นะฮะก็หนังจะเข้าฉาย 6 เมษายนนะฮะเดือนหน้านี่เองนะ ไม่ถึงเดือนก็จะเข้าโรงแล้วนะฮะเป็นหนังของค่าย GDH ด้วยนะก็ไปดูนะฮะชอบส่วนตัวชอบทั้งพี่นัทชอบทั้งพี่ยาย่านะก็คงจะไม่พลาดแน่นอนนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการ reaction ตัวอย่างเต็ม หรือว่าตัวอย่างที่ 2 ของภาพยนตร์เรื่อง Fast and Feel Love นะฮะเร็วโหดเหมือนโกรธเธอนะฮะใครคิดเห็นยังไงเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างใต้คลิป ใครชอบใจไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผมบ๊ายบาย